Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะหลินสเต็ปนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 17 สิงหาคม 2567 นี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูสถิตินะคะ เพื่อเป็นการวิเคราะห์ค่ะในคู่ของอิปสวิชทาวน์ค่ะ เจอกับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเจอกับวูดแฮมตันนิวคาสเซิลเจอกับเซาท์แฮมตันเอเวอร์ตันเจอกับไบรตันนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับบอร์นมัธเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ก่อนที่เรานะคะจะไปดูคู่ของคลิปนี้นะคะ ก็ไปสรุปนะคะ คู่ของวันก่อนที่เราเนี่ยได้ไปจ่ายตลาดกันมาหน่อยค่ะ โดยที่เรานะคะก็ได้ลงทุนซื้อในราคาสูงค่ะในคู่ของแมนยูเจอกับฟูแล่มเซลตาบีโกเจอกับอาราเบสราสพามาสเจอกับเซบียาซานตาคาร่าเจอกับปอโตและกิลเวสเซนเต้ค่ะเจอกับ AVS และผลประกอบการก็มีดังนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ มีใครรวย มีใครเจ็บเนี่ยจากตลาดที่ผ่านมากันบ้าง สามารถนะคะเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาลุยตลาดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะคะ ก็เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ อิปสวิชทาวน์นะคะ ก็เจอกับลิเวอร์พูลทั้งคู่เนี่ยก็มาเริ่มเตะกันที่เวลา 6:30 ค่ะ และแข่งแลกเหงื่อกันที่สนามปอร์ตแมนโรด เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดนะคะของอิปสวิชทาวน์กันก่อนเลยนะคะ ก็ชนะ 4 แพ้ 1 ค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ก็ได้ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ค่ะ 2-0 ประตู วันที่ 20 กรกฎาคม 2517 นะคะ ก็ชนะชาคตาโดเนตค่ะ 1-0 ประตู วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก็แพ้ให้กับดุกเชลด็อกค่ะ 1-2 ประตู วันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะคะ ก็ชนะฮอฟฟินไฮค่ะ 1-0 ประตู วันที่ 10 สิงหาคม 2567 นะคะ ก็ชนะนีส 1-0 ประตูค่ะ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดของลิเวอร์พูลนะคะ ก็ชนะ 4 เสมอ 1 ค่ะ วันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก็ชนะให้กับเรอัลเบติสนะคะ 1-0 ประตู วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ ก็ชนะอาร์เซนอลค่ะ 2-1 ประตู 4 สิงหาคม 2567 ค่ะ ก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ 3-0 ประตู วันที่ 11 สิงหาคมนะคะ ชนะเชบีย่าค่ะ 4-1 ประตู แล้วก็วันที่ 1 สิงหาคมนะคะ ก็เสมอให้กับรานพามาสค่ะ 0-0 ประตู เรามาดูนะคะ สภาพความพร้อมของทีมเนี่ยล่าสุดของอิปสวิชกันก่อนเลยค่ะ อิปสวิชของกุนซือคีแรนแมคเคนนาค่ะ เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะนิชมาได้นะคะ 1-0 ค่ะ ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมนะคะของทีมนี้นะคะ ก่อนที่จะทำศึกเนี่ยก็จะไม่มี4แข้งค่ะ ซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวค่ะ ยกเข่งเลยนะคะ คาดว่าคีแรนแมคเคนนาเตรียมวางหมากนะคะ ในระบบแผนการเล่นเนี่ย 4-2-3-1 ค่ะ ส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดนะคะของลิเวอร์พูลกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะคะก็เพิ่งจะเปิดรังเจ้านะคะรัสพามาสมา 0-0 ประตูค่ะในแมตช์อุ่นเครื่องช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะคะก่อนฟาดแข้งเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานนะคะตัวผู้บาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมค่ะอาร์เนอร์สล็อตนะคะก็เตรียมวางแผนหมากนะคะในระบบแผนการเล่นเนี่ย 4-2-3-1 ค่ะ แม้ว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะคะซีซั่นนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะตรงตัวกุนซือแต่การเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นนะคะกว่าเดิมในเรื่องของเทคนิคค่ะและระบบการเล่นนะคะก็น่าจะชัดเจนในแผน 4-2-3-1 ค่ะเน้นเกมรุกเต็มรูปแบบค่ะจริงอยู่ค่ะที่ขุมกำลังเนี่ยเกือบ 100% นะคะก็ยังเป็นตัวหลักตัวเดิมนะคะจากฤดูกาลก่อนแต่ด้วยศักยภาพที่เหลือล้นเนี่ยจนทำให้ฟอร์มช่วงอุ่นเครื่องนะคะยังทำผลงานได้ดีจึงไม่แปลกใจเลยค่ะที่เรทราคาเนี่ยเปิดมาเอียงขวาค่อนข้างหนักหน่วงค่ะประกอบกับเจ้าถิ่นเนี่ยอิปสวิชน้องใหม่นะคะที่เพิ่งเลื่อนขั้นขึ้นมาอาจจะดูหวือหวาตลอดทริปรับแข้งนะคะแต่ถ้าต้องพบกับสถานการณ์จริงเจอกับสโมสรที่เกมรุกจัดจ้านนะคะเป็นอันดับต้นๆเนี่ยของพรีเมียร์ลีกนะคะก็มีโอกาสสูงนะคะที่จะพ่ายยับคารังประเดิมซีซั่นใหม่ได้เลยค่ะเมื่อพิจารณานะคะจากเรทเนี่ยภาพรวมต่างๆเนี่ยแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อรอรับทรัพย์น่าจะดีกว่าค่ะคู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางลิเวอร์พูลมากกว่าค่ะและสกอร์คู่นี้มาคี่แน่นอนค่ะคู่ที่2นะคะก็เป็นอาร์เซนอลค่ะเจอกับวูฟแฮมตันทั้ง2ทีมนะคะก็จะมาเริ่มเตะกันที่เวลา 3 ทุ่มตรงและแข่งแรกเหงื่อกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมค่ะเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดของอาร์เซนอลกันก่อนเลยนะคะก็ชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ค่ะวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็เสมอให้กับบอร์นมัธค่ะ 1-1 ประตู วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็ชนะแมนยูค่ะ 2-1 ประตู 1 สิงหาคม 2567 ค่ะก็แพ้กับลิเวอร์พูล 1-2 ประตูแล้วก็ 8 สิงหาคมค่ะ 2567 ก็ชนะให้กับเลเวอร์คูเซ่นค่ะ 4-1 ประตู 11 สิงหาคม 2567 ค่ะก็มาชนะริยงค่ะ 2-0 ประตูเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดของวูดแฮมตันนะคะก็ชนะ 2 แพ้ 3 ค่ะ 19 พฤษภาคม 2567 นะคะก็แพ้กับลิเวอร์พูล 0-2 ประตูค่ะ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะก็ชนะให้กับ เวสต์แฮมค่ะ 3-1 ประตู 1 สิงหาคม 2567 ค่ะก็แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนะคะ 1-3 ประตู 4 สิงหาคม 2567 ค่ะก็ชนะกับไรซิกนะคะ 3-0 ประตู 10 สิงหาคม 2567 ค่ะก็แพ้กับราโยบาเยกาโน 0-1 ประตูค่ะสภาพทีมล่าสุดของอาร์เซนอลนะคะของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าค่ะก็เพิ่งจะเปิดลังนะคะเอาชนะรียงไปที่2-0 ค่ะในศึกเอมิเรตคัพค่ะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะคะก็ยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมค่ะจากแมตช์ดังกล่าวนะคะคาดว่าอาร์เตต้าค่ะก็เตรียมวางหมากเนี่ยในระบบ 4-3-3 ค่ะ สภาพทีมล่าสุดนะคะของวูฟแฮมตันค่ะกุนซือนะคะเกริโอนิวเพิ่งจะเปิดลังพ่ายนะคะให้กับราโยบาเยกาโนค่ะ0-1 ประตู ในเกมกระชับมิตรนะคะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมเนี่ยของทีมก่อนลงสนามนะคะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเนลสันเซเมโดแบ็กตัวเก่งค่ะที่ติดโทษแบนนะคะแดงตรงส่งท้ายซีซั่นล่าสุดค่ะคาดว่านะคะโอนินนะคะน่าจะเตรียมจัดทัพเนี่ยในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ แมตช์นี้นะคะก็บอกเลยนะคะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยอย่างอาร์เซนอลนะคะก็แทบจะนอนมาเลยค่ะเพราะผลงานนะคะ2เกมท้ายเนี่ยที่ลงสนามนะคะเตะเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นค่ะ4-1 ประตูกับรียงค่ะ2-0 ประตูค่ะซึ่งถือว่ากู้คืนความมั่นใจนะคะกลับมาได้อย่างเต็มเปี่ยมและในการบู๊ในรังเหย้าของตัวเองนะคะประเดิมซีซั่นใหม่เนี่ยการชิง3คะแนนต่อหน้าแฟนๆเนี่ยที่ตั้งความหวังนะคะไว้สูงเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะซึ่งศักยภาพเนี่ยของทีมนะคะตอนนี้ก็อยู่ในระดับรุ้นแชมป์ค่ะเต็มตัวมาตั้งแต่เทอมก่อนแล้วนะคะฉะนั้นนะคะงานหนักเนี่ยก็น่าจะตกไปอยู่ทางฝั่งทีมเยือนนะคะอย่างวูฟแฮมตันค่ะที่ผลงานอุ่นเครื่องนะคะก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยค่ะแถมหากเทียบศักยภาพแล้วก็เทคนิคนะคะกันปอนต่อปอนแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่ายังไงเนี่ยเจ้าบ้านนะคะก็ไม่น่าจะทำให้แฟนๆเนี่ยต้องผิดหวังค่ะเมื่อพิจารณานะคะมาจากเรทแล้วก็ภาพรวมทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะแนะนำนะคะว่าให้อยู่ฝั่งต่อสถานเดียวค่ะงานนี้นะคะปืนใหญ่จัดเต็มแน่นอนค่ะและคู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางอาร์เซนอลมากกว่าค่ะและสกอร์คู่นี้มาคี่แน่นอนคู่ที่3นะคะก็เป็นนิวคาสเซิลค่ะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันค่ะทั้ง2ทีมนะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลา3ทุ่มตรงค่ะแลกแข้งแลกเหงื่อนะคะกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คค่ะ เรามาดูฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของนิวคาสเซิลกันก่อนเลยค่ะชนะ4แพ้1ค่ะวันที่27กรกฎาคม2567ค่ะก็ชนะให้กับฮั่นค่ะ2-0 ประตู วันที่31กรกฎาคม2567ค่ะก็ชนะให้กับรูอาวาเลสนะคะ4-1 ประตู3สิงหาคม 2567 ค่ะก็ไปให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ0-2 ประตูค่ะ10สิงหาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับกิโรนานะคะ4-0 ประตู10สิงหาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับแบรด1-0 ประตูค่ะส่วนฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของเซาท์แฮมป์ตันนะคะก็ชนะ2แพ้1เสมอ2ค่ะวันที่27กรกฎาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับมงเปริเย่ค่ะ3-1 ประตู1สิงหาคม 2567 ค่ะก็ไปให้กับออกฟอร์ดยูไนเต็ดค่ะ0-2 ประตูวันที่3สิงหาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับมิลวอล1-0 ประตูค่ะวันที่8สิงหาคม 2567 ค่ะก็เสมอให้กับราซิโอนะคะ1-1 ประตู10สิงหาคม 2567 ค่ะก็เสมอให้กับเกตาเฟ่นะคะ0-0 ประตูค่ะเรามาดูสภาพทีมล่าสุดนะคะของนิวคาสเซิลกันก่อนเลยค่ะกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะคะก็เพิ่งจะเปิดลังนะคะเอาชนะแบรส1-0 ค่ะในเกมอุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมก่อนทีมนะคะก่อนที่จะลงสังเวียนเนี่ยก็ยังคงไม่มีชื่อ ซานโดโตนารีค่ะที่ติดโทษแบนยาวนะคะจนสิ้นสุดเดือนสิงหาคมนี้เลยค่ะแล้วก็เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงนะคะค้างสต็อกเนี่ยซึ่งยังไม่หายดีค่ะคาดว่านะคะเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยน่าจะเตรียมวางหมากนะคะในระบบ 4-3-3 สภาพทีมล่าสุดนะคะของเซาแธมป์ตันค่ะกุนซือนะคะรัสเซลมาตินค่ะก็เพิ่งได้เปิดรังเจ้านะคะกาตาเฟ่ค่ะ0-0 ประตูค่ะในแมตช์อุ่นเครื่องช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะก่อนฟาดแข้งเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมค่ะนอกจาก2แข้งเดี้ยงหน้าเดิมค่ะอยู่ในระหว่างรักษาตัวค่ะก็คาดว่านะคะรัสเซลมาตินนะคะก็เตรียมจัดทัพในระบบ 3-5-2 ค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยเจ้าทีมอย่างนิวคาสเซิลนะคะก็ปิดเกมอย่างชิวๆค่ะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าศักยภาพแล้วก็ความสามารถเฉพาะตนของนักเตะนะคะก็ยังคงสูงค่ะแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพค่ะแถมการอุ่นเครื่องนะคะเมื่อ5หนท้ายเนี่ยที่ลงเล่นนะคะก็กำใช้ได้มาถึง4ครั้งแล้วค่ะแล้วก็พ่ายแพ้เนี่ยเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นค่ะซึ่งการที่ได้บูนะคะประเดิมซีซั่นนะเซนเจนปาร์คนะคะก็คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยก็คือรอคอยและน่าจะเข้าทางอย่างแรงเลยค่ะเมื่อตัดสลับกลับมาดูนะคะทางทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะคะน้องใหม่แต่หน้าเก่าค่ะที่ต้องยอมรับเลยว่าขุมกำลังเนี่ยก็คือเป็นรองหนักมากค่ะผลจากการเสริมทัพนะคะที่ดูว่าต้องใช้เวลาเนี่ยบวกกับกองกำลังนะคะส่วนใหญ่ก็คือชุดตกชั้นค่ะแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่านะคะพวกเขาเนี่ยจะรับมือแนวรุกสุดดุสุดดันเนี่ยของลูกทีมเอ็ดดี้ฮาวนะคะได้มากน้อยแค่ไหนค่ะส่วนตัวน้องนะคะก็ยังเชื่อว่าต้านไม่ไหวค่ะแนะนำนะคะว่าอยู่ฝั่งต่อไว้ก่อนนะคะไม่เสียใจแน่นอนคู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางนิวคาสเซิลค่ะและสกอร์คู่นี้น้องว่ามาคู่แน่นอนค่ะคู่ที่4นะคะก็เป็นเอฟเวอร์ตันค่ะเจอกับไบรตันค่ะทั้ง2ทีมนะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 3 ทุ่มตรงค่ะและแข่งและเหงื่อนะคะกันที่สนามกูดิสันปาร์คค่ะเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของเอฟเวอร์ตันกันก่อนเลยค่ะก็ชนะ1แพ้1เสมอ3ค่ะวันที่19กรกฎาคมนะคะ2567นะคะก็เสมอให้กับสริโกโรเวิร์ตนะคะที่3-3ค่ะวันที่27กรกฎาคม2567ค่ะก็เสมอให้กับซอนฟอร์ดซิตี้ค่ะ1-1ประตูค่ะวันที่31กรกฎาคม2567ค่ะก็แพ้กับโคเวนทรีค่ะ3-0ประตู วันที่3สิงหาคม 2567นะคะก็ชนะเพรสตันนอร์ทเอ็นค่ะ0-3ประตูวันที่10สิงหาคม 2567นะคะก็เสมอให้กับโรม่าค่ะ1-1ประตูเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของไบรตันกันก่อนเลยค่ะก็ชนะ4แพ้1ค่ะวันที่19พฤษภาคม 2567นะคะก็แพ้กับแมนยูค่ะ0-2ประตูวันที่24กรกฎาคม 2567นะคะก็ชนะให้กับคาชิมะแอนเลอร์ค่ะ5-1ประตูค่ะวันที่28กรกฎาคม 2567ค่ะก็ชนะให้กับโตเกียวเวอร์ดี้ค่ะ1-3ประตูวันที่3สิงหาคม 2567 ค่ะ ก็ชนะให้กับ QPR ค่ะ 1-0 ประตู วันที่ 10 สิงหาคม 2567 นะคะ ก็ชนะให้กับบียาเรอันค่ะ 4-0 ประตูค่ะ สภาพทีมล่าสุดนะคะของเอฟเวอร์ตันค่ะ กุนซือชอไดค่ะ ก็เพิ่งจะเปิดรังเจ้านะคะ โรม่ามาที่ 1-1 ค่ะ ในแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะ ก่อนลงเตะนะคะ ก็ยังไม่มีชื่อนะคะ หรือเหล่าบรรดาแข้งเบี้ยงนะคะ ที่ยังค้างสต็อกนะคะ ซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าชอนไดนะคะ น่าจะเตรียมวางหมากเนี่ยในระบบ 4-4-1-1 ค่ะ สภาพทีมล่าสุดนะคะของไบรตันนะคะกุนซือใหม่ค่ะฟาเบียนฮูเซเลอร์นะคะก็เพิ่งจะอุ่นเครื่องถล่มเอาชนะนะคะบียาเรอันนะคะไปที่4-0 ค่ะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะก่อนฟาดแข้งเนี่ยก็ยังคงไม่มีชื่อค่ะเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค่ะที่ยังคงค้างสต็อกอยู่นะคะซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวกันยกเข่งเลยค่ะคาดว่านะคะฮูเซเลอร์นะคะน่าจะเตรียมทัพเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ ทีมเยือนนะคะอย่างไบรตันนะคะฟอร์มก็มาดีนะคะอย่างแรงจนทำให้การออกสตาร์ทนะคะซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีหวังได้ไปไกลกว่าเดิมค่ะหลังโชว์โหดนะคะกำชัยรวดเลยค่ะ4หนท้ายเนี่ยในการอุ่นเครื่องแล้วก็ผลิตสกอร์เนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะรวมทั้งสิ้นเนี่ยถึง14ประตูด้วยกันค่ะจริงอยู่นะคะที่คู่แข่งเนี่ย2ใน4เนี่ยก็ยังมีสโมสรนะคะมาจากเจลีกแต่โดยรวมนะคะในเรื่องของการคุมเกมนะคะเกมรุกเนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้เลยค่ะเพราะค่อนข้างมีการทำนะคะที่หลากหลายแล้วก็ตามสไตล์ค่ะของกุนซือนะคะอย่างฟาเบียนฮูเซเลอร์ค่ะที่พาซังเปาลีค่ะเลื่อนขั้นเนี่ยสู่บุนเดสลีกาค่ะในฐานะแชมป์ลีกา2ขณะเดียวกันนะคะอย่างเจ้าถิ่นอย่างเอฟเวอร์ตันค่ะก็กับทรงบอลเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนจะดีขึ้นค่ะแต่ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะแต่ด้วยปัญหาเกมรับนะคะที่แก้ยากจัดเลยนะคะและสำหรับชอนไดเนี่ยก็ยังมีแววนะคะที่จะถูกเกมเนี่ยลุกสุดโหดค่ะของอาคันตุกะค่ะที่เล่นงานได้เหมือนกันฉะนั้นนะคะแนะนำว่าถือหางอาคันตุกะมีแววบุกชนะได้แบบไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็คู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางไบรตันค่ะสกอร์คู่นี้น้องว่ามาคี่แน่นอนคู่ที่5นะคะก็เป็น Nottingham Forest ค่ะเจอกับบอร์นมัธค่ะทั้ง2ทีมนะคะก็มาเริ่มเตะกันที่เวลา 3 ทุ่มตรงค่ะและแข่งและเหงื่อนะคะกันที่สนาม The City Ground ฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของ Nottingham Forest ค่ะก็ชนะ2แพ้1เสมอ2ค่ะวันที่20 กรกฎาคม 2567 นะคะก็เสมอให้กับ Sunderland ค่ะวันที่24 กรกฎาคม 2567 นะคะก็ชนะให้กับมินวอนค่ะ2-1 ประตูวันที่ 27 กรกฎาคม 2567 นะคะก็แพ้กับเอลเซ่ค่ะ 0-1 ประตูวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะคะก็เสมอให้กับบียาเรอันค่ะ 0-0 ประตูวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะคะก็ชนะให้กับโอลิมเปียกอสค่ะ 4-3 ประตูฟอร์ม5นัดหลังล่าสุดนะคะของบอร์นมัธค่ะก็ชนะ2แพ้2เสมอ1ค่ะ19 พฤษภาคมนะคะ 2567 เนี่ยก็แพ้กับเชลซีค่ะ 1-2 ประตู วันที่ 21 กรกฎาคม 2567 นะคะก็เสมอให้กับ แล็กแฮมค่ะ 1-1 ประตูแล้วก็วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็เสมอให้กับอาร์เซนอลค่ะ 1-1 ประตูวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ 2567 ค่ะก็ชนะนะคะราโยบาเยกาโนค่ะ 1-0 ประตูวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับกิโรนาค่ะ 3-2 ประตูสภาพทีมล่าสุดนะคะของนอตติงแฮมฟาริสค่ะกุนซือนูโนเอสปิริโตซานโตเพิ่งจะเคาะสนิมนะคะเอาชนะโอลิมปิกอสค่ะ 4-3 ประตูเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะคะก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะคะเข้ามาเพิ่มเติมค่ะแน่นอนค่ะว่าขุนกำลังหลักทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ครบเครื่องค่ะคาดว่านะคะเอสปิริโตซานโตนะคะก็คือเตรียมวางหมากเนี่ยในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ สภาพทีมล่าสุดนะคะของบอสมัตนะคะกุนซือนะคะอันโดนีอิราโอรานะคะก็เพิ่งจะเปิดลังนะคะเอาชนะกิโรนานะคะ 3-2 ประตูค่ะในเกมอุ่นเครื่องนะคะช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะก่อนที่จะได้ลงสนามนะคะก็ไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บค่ะหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมค่ะคาดว่านะคะอิราโอรานะคะก็คือเตรียมจัดทัพเนี่ยในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ เกมนี้นะคะทีมเยือนอย่างบอสมันนะคะก็คือดูดีมีแววเก็บชัยเนี่ยได้มากกว่าค่ะแม้โอกาสจบเจ้าเนี่ยจะมีไม่น้อยค่ะถ้าว่าด้วยศักยภาพขุนกำลังนะคะหากไล่เรียงกันเนี่ยช็อตต่อช็อตแล้วนะคะสำหรับอาคันตุกะนะคะก็ยังมีตัวทีเด็ดนะคะอย่างสามประสานตัวรุกนะคะที่เข้าขาค่ะแล้วก็โชว์ฟอร์มเนี่ยได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะคะและในทริปการอุ่นเครื่องค่ะเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยก็น่าจะทำให้แฟนๆเนี่ยไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนค่ะประกอบกับเจ้าถิ่นนะคะอย่างฟอเรสต์ค่ะที่แม้ว่าจะเพิ่งเอาชนะนะคะโอลิมปิกอสนะคะไปที่4-3 ค่ะแต่พวกเขานะคะก็ยังเต็มไปด้วยรูรั่วค่ะในแนวรับซึ่งแทบจะไม่ต่างอะไรเลยนะคะกับพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนค่ะอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าตลอด 5-6 เกมลีกนะคะที่ลงเล่นเนี่ยจะมีเพียงแค่นัดเดียวค่ะที่เกมรับเนี่ยเล่นได้ดีแล้วก็มีสมาธิค่ะขณะที่แมตช์อื่นๆนะคะก็เหมือนจะเน้นเกมรุกปล่อยจอยค่ะเปิดหน้าแรกไม่สนอะไรทั้งนั้นคู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางบอสมันค่ะและสกอร์คู่นี้น้องว่ามาคี่แน่นอนค่ะคู่ที่ 6 ค่ะก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเจอกับเอสตันวิลล่าค่ะทั้ง2ทีมนะคะก็เริ่มเตะกันที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งค่ะและแข่งแลกเหงื่อนะคะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมค่ะเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดนะคะของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันก่อนเลยค่ะก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ค่ะวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็เสมอให้กับเฟเลสวาลอสค่ะ 2-2 ประตูวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็ชนะให้กับดาร์กแมนค่ะ 1-0 ประตูวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะก็แพ้กับวูฟแฮมตันค่ะ 1-3 ประตูค่ะวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะคะก็แพ้กับคริสตัลพาเลซค่ะ1-3 ประตู วันที่ 10 สิงหาคม 2567 ค่ะก็เสมอกับเซนตาบิโก้ค่ะ2-2 ประตู ฟอร์ม 5 นัดหลังล่าสุดนะคะของเอสตันวิลล่าค่ะก็ชนะ 1 แพ้ 4 ค่ะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะก็แพ้ให้กับโคลัมบัส 1-4 ประตูค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะก็แพ้กับไรซิกนะคะ 0-2 ประตู วันที่ 4 สิงหาคม 2567 ค่ะก็แพ้กับคัพอเมริกาค่ะ 0-1 ประตู วันที่ 8 สิงหาคม 2567 นะคะก็ชนะให้กับบินเบาค่ะ 3-2 ประตู วันที่ 10 สิงหาคม 2567 นะคะก็แพ้ให้กับดอร์ทมูลค่ะ 0-2 ประตู สภาพทีมล่าสุดนะคะของเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะของกุนซือใหม่ค่ะคูเรนโลเปเตกี้ค่ะก็เพิ่งอุ่นเครื่องเจ้าเดือดนะคะเซนตาบิโก้ค่ะ 2-2 ประตู เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะคะก็ไม่มีรายการตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมค่ะคาดว่าคูเลนโลเปเตกี้นะคะน่าจะเตรียมจัดทัพเนี่ยในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ สภาพทีมล่าสุดนะคะของเอสตันวิลล่าค่ะกุนซืออูไอเอมิลี่นะคะก็เพิ่งจะพ่ายให้กับดอร์ทมูลนะคะไปที่ 0-2 ประตูในแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมนะคะก่อนทำศึกเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถใช้บริการ 2 ตัวเจ็บหน้าเดิมนะคะซึ่งอยู่ในระยะการพักฟื้นค่ะและคาดว่านะคะอูไนเอมิลี่นะคะน่าจะจัดทัพเนี่ยในระบบ 4-2-3-1 ค่ะ บอกเลยนะคะว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นบิ๊กแมตช์ประจำคืนวันเสาร์เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะการที่เจ้าถิ่นเนี่ยเวสต์แฮมนะคะก็ได้คูเรนโรเปเตกี้นะคะเข้ามารับงานต่อค่ะอย่างลงตัวจากนิคลาสฟันครูหัวหอกตัวเก่งนะคะจากดอร์ทมูลเนี่ยมาเป็นออปชั่นนะคะในแนวรุกน่าจะเป็นฝันร้ายนะคะของแนวรับคู่แข่งเนี่ยได้เหมือนกัน จริงอยู่ค่ะที่ว่าทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะคะก็จัดว่าแก่งไม่ธรรมดา แต่ว่าผลงานการอุ่นเครื่องช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือว่าจัดหนักเลยเพราะว่าแพ้เละเทะเหมือนกันค่ะรองระบบเนี่ยก็คือไม่ work ค่ะหากไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสสูงที่เจ้าถิ่นนะคะจะฟาดนิ่มๆเลยค่ะกินชัยและคู่นี้นะคะน้องก็ชอบไปทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะและสกอร์คู่นี้น้องว่ามาคีแน่นอนตอนนี้นะคะก็วิเคราะห์จบลงไปแล้วนะทั้งหมด 6 คู่ค่ะเรานะคะมาทวนกันดีกว่าค่ะว่าตัวไหนดีตัวไหนเด็ดนะคะของหลินสเต็ปกันเลยค่ะคู่แรกนะคะก็เป็นอิปสวิชทาวน์ค่ะเจอกับลิเวอร์พูลค่ะคู่นี้นะคะน้องว่ามาคีค่ะคู่ที่2นะคะก็เป็นอาร์เซนอลค่ะเจอกับวูดแฮมตันค่ะคู่นี้นะคะน้องว่าสกอร์มาคีแน่นอนคู่ที่3นะคะก็เป็นนิวคาสเซิลค่ะเจอกับเซาท์แฮมตันค่ะคู่นี้นะคะน้องว่าสกอร์มาคู่ค่ะคู่ที่4นะคะก็เป็นเอเวอร์ตันค่ะเจอกับไบรตันคู่นี้นะคะน้องว่าสกอร์มาคีค่ะคู่ที่5นะคะก็เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะคะก็เจอกับบอร์นมัธค่ะสกอร์คู่นี้น้องว่ามาคีค่ะ และก็คู่ที่ 6 นะคะก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะเจอกับเอสตันวิลล่าค่ะ คู่นี้นะคะน้องว่าสกอร์มาคี่แน่นอน ชอบก็จัดขัดก็สวนค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีและก็มีชัยจ้ะดูบอลนะคะ ให้มีความสุขและน้องนะคะ ก็ขอส่งท้ายนิดนึงค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กำลังมองหาตัวช่วยดูบอลนะคะ หรือว่าเชียร์บอลมันๆหรือว่าเข้ากลุ่มบอลนะคะ แนวบอลแม่นๆค่ะ อย่าลืมนะคะ @WB399 ค่ะแอดนี้นะคะ มีแต่ให้มีแต่แจกค่ะค่ำคืนนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีเลิกลาไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะหลินสเต็ปทีเด็ดคู่คี่สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.